ก็ฟางอะตอมงอแงทุกวันเลยเนาะ โอ้ยไม่ไหวเลย อะเรียนหนังสือนะลูกจะงอแงทำไม
แต่รองเท้าอะไรเป็นชั่วโมง
ไปไปใส่รองเท้าไปเดี๋ยวเข้าแถวละไปใส่รองเท้า อะตอมครับไปใส่รองเท้าเดี๋ยวเข้าแถวแล้ว มาแม่เอาให้มาไปเป็นเห็นไหมเนี่ยเพื่อนใส่ เห็นไหมเขาฟังก็ใส่เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไปไม่ทันเขาไป
คุณครูหมดแต่ยืนคุย
<laughs> ถ่ายให้ยายมันดูยายเขาอยากรู้ว่าหลานร้องยังไงเพราะว่าหลานเขามึนมากไม่น่าร้อง
คุณครูว่าจะไปเยี่ยมบ้านเขาไม่เห็นไปสักที
ต้นเอาใบนี้มาให้แล้วดิ ใบที่เขียนอะไรอ่ะ
เอามาให้แล้ววันจันทร์
บางทีก็กรอก ไอ้เรื่องเงินอะ
จ้ะ
เรื่องเงินอะไรน่ะกรอกมั่วซั่วเลยแต่
พอ
ตัวเองไม่มีรายได้อะไรก็ไม่เขียนลงแต่เขียนชื่อลงอยู่แต่ไม่เขียนรายได้เพราะว่าตัว
ใช่อันนี้เขียนชื่อเหมือนกันแต่ไม่ได้เขียน
เออ
แต่ว่ากรีดยางแล้วก็หัก หักก็เลยใส่เลยเก้าพันแค่นั้นแหละ
จ้ะ
พอเราหักผ่าน